มันมันมันเข้ามาเตะ มันจิ้มบอลตอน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 ที่หนูกำลังจะเตะ มันจิ้มบอลแล้วหนูก็แล้วมันก็ยิงอ่ะรู้ไหมเข้าไหมมันข้ามขาดอ่ะ
มาครับ คราวนี้นะครับ ให้ ผมยิง ผมเล่นครึ่งแรกอีกแล้ว แป๊บนึงผม โอ้ย
โลเด้ กึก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 โอ้โหบาซ่าเหมือนกันเลย บาร์เซโลนาเจอกับเลเวลสามสิบสามเรายี่สิบ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม จัดใจ เราต้องไม่วงไม่ต้องเปลี่ยนละเราไปกันเลย
แม่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยเหรอ พี่เจ้าของ พี่เจ้าของอ่ะโหตอเลสว่ะ พี่เจ้าของนี่เจ้าของทีมเออ แม่ไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรบ้าง โอ้โหบาซ่าเจอกับบาซ่าว่ะ อือหือ มา ส่งให้เบเซม่าเบเซม่าส่งให้โด โดยังไงครับ โดโดนตัด บอลนี้ดูโลกาโทนี่
นี่สวยบาป้าป้า
ตอนนี้บอลอยู่ที่ชอปเปอร์ อยู่ลูคัส เฮ้ยโพโดสกี้อือโดนไปแล้วครับ โดนโพโดสกี้ยิงอย่างง่ายๆสบายสบายครับผม ยังไงก็ไม่เป็นผลต่อการคะแนน ranking นะครับ เพราะว่า เอ่อ อะไรวะ ตอนนี้เราจะเล่นกระชับมิตรนะครับผม ตอนนี้บอลอยู่ที่ป๊อกเด้ง ป๊อกเด้งอยู่ที่เมสซี่ เมสซี่อยู่ที่โรนัลโด บอลอยู่ที่เบเซม่า เบเซม่ายังไงครับ เบเซม่า
ติด
เบเซม่าส่งติดนะครับผม ร้อยส่งให้โพโดสกี้ โพโดสกี้โดนอีเก้ตัดบอลได้ครับผม ตอนนี้บอลอยู่ที่เบเซม่า เบเซม่าล็อก เบเซม่าปั่นนะครับผม อืมชนเสา ยิงไป อือ แมตช์นี้นี่แมตช์ที่ห้าดาวจริงๆ โดนลูก้าโทนี่ ลูก้าโทนี่
ติดบุ๊บ
บุฟฟอนเซฟไว้ได้ครับผม เดนนี่อเวส
ติดใครก็ไม่รู้
ติด เอลเอเอใครใครวะ ตอนนี้บอลที่ตอเลส ตอเลสโอ้โหโดนลูก้าโทนี่ยิง แต่บุฟฟอนเซฟไว้ได้ครับผม อือ แมตช์นี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แมตช์นี้พิเศษใส่ไข่ห้าดาวด้วย ใส่ไข่ อือมาโคร้อยอือโดนลูก้าโทนี่อีกแล้วครับผม โอ้โห แมตช์นี้นี่ เขาเรียกว่ายับเลยครับ อืม ขนาดผู้เล่นให้เจ้าของทีมยังโดนขนาดนี้ แล้วเจ้าของทีมมันจะเหลืออะไรล่ะครับ โรนัลโดยิงเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อย แกตั้งให้ทีมเป็นหนึ่งประตูต่อสองได้ครับผม เรียบร้อยไปแล้ว ไม่รู้นะครับมันจะมีเสียงพัดลมคอมเมื่อไหร่นะครับผม ก็ต้องดูกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ที่วิดาว วิดาวส่งให้โรนัลดินโญ่ส่ง ส่ง
อือหือ
อือฟิตตัดบอลได้ครับผมใครวะ โจดี้อัลบา บอลติดลูคัสโพโดสกี้นะครับผม
ตัวที่อาบ้า
บอลที่ลูกาโทนี่ โดโหโดน
บุฟฟอน
หือบุฟฟอนเซฟอย่างน่าอัศจรรย์ใจลูกแค่นี้รับไม่ได้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะครับ
ไม่ต้องมาเป็นประตูแล้ว ต้องมาเป็นผู้เล่นอย่างเดียว
โรนัลโด โดนทำฟาวล์โดย เซร์จิโอ รามอสนะครับผม
ตูคือครูตัวใช่ไหม
ประตูกูตัวนะครับผมจะรับได้ไหม มาดูกันเลย
โอ้โหข้ามคาน
อือข้ามคานนะครับอือ เป็นการเปิดของกูตัว โดนลูก้าโทนี่ แย่งมง ตอเลสตอเลสตอเลสยังไงครับ
เข้าขวา
โอ้โหโดนยิงก็ดากออกนะครับผม บุฟฟอนยังมีดวงนะครับ ไปทำบุญวัดไหนมาเนี่ย
พระธาตุนะ ที่พิษณุโลก เสียสละเดินทางมา
บุฟฟอนนี่ส่งให้ พี่เช็คอีกแล้วพี่เช็คตัดได้โดนตอเลสยิงไม่เข้าไม่รู้จะว่ายังไงล่ะครับ เป็นการ
แบบแมตช์ที่แล้ว
เป็นผิดพลาดแมตช์ที่ผิดพลาดของผู้รักษาประตูนะครับ อือหือโดนอือหือหลุดอย่างนี้อือหือโดนอีกแล้วครับท่านโดนสี่หนึ่งนะครับผม เจ้าของทีมไม่ต้องเล่นเลยดีกว่า วันที่โรนัลโดนะครับผมโรนัลโดโรนัลโดวิ่งไปแล้ว ยิงเข้าไปครับอืมกูตัวยังรับไม่ได้ตีตื้นเป็นสองประตูต่อสี่นะครับผม
หลุดมาสองยิงเข้าสองคิดง่ายๆ หลุดมาสามยิงเข้าสอง
ปอกเด้ง
ตอนนี้เรายัง
ตัดบอลได้นะครับผม
ตอนนี้เราเราเรายัง
ตอนนี้บาร์เซโลนาของเจ้าของทีมนี่โดนลำโดนยำเละเป็นขี้เลยครับ
ยังไม่ขี้ยังไม่ขี้
ยังไม่ขี้เหรอ
ยังไม่ขี้สี่สองอยู่เลยอีกสองสองลูกก็ตีเสมอกันแล้วนะ
โหดูบอลอยู่ที่โคโดสกี้
นั่นไง
อือหืออีเก้ตัดบอลได้ครับผม
เลสโอ้โหจานเข้าหลังเลยอะ
อือหือ จานลูกนี้จานนี่จานเกาหลีใต้เลยครับ จานนี่ขี้โกงมาก
เมสซี่
บอลอยู่ที่โซเลสอยู่ที่เมสซี่
เมสซี่
บอลที่เจ้าว่า ฟุบนี่เดี๋ยวโกเซนวาบอกไม่ผ่านพี่หรอกไอ้น้อง ไปครับเมสซี่ มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวยังไงล็อกหลบมาส่งให้ป๊อกเด้งป๊อกเด้ง โดนมาข้อร้อยโดนพี่หล่อมาข้อร้อยนะครับ แล้วก็โดน เดียโก้ซินวานะครับเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความเหี้ยมโหดนะครับ เดี๋ยวบอลที่อเล็กวิดา นี่บอลโดนป๊อกบา ปั่นเข้าไปครับอื
โอ้ โห
มบอลหลุดกรอบเข้าไปนะครับผม
หลุดกรอบแล้วคามคามตรงนี้พูดง่ายๆ
เมสซี่ครับเมสซี่ตัดบอลได้
โดให้โด ไม่ได้
ส่งให้โซเลสครับส่ง
โดอีกแล้วอีกลูก อือ
ยิงเข้าไปติดเซฟอืมกูตัวก็มีดวงบุฟฟอนก็มีดวงแมตช์นี้นี่มันอะไรกันนี่
อือ
อิเก้อิเก้พอชกิล่ามงนะครับมงนี่ติดเซฟกูตัวนะครับผมกูตัวบอกแฮะไม่ได้ผลหรอกแฮะ ตอเลสครับบอลที่ซากเบือ ซากเบือตอเลส วันที่หนึ่งการโทนี่เออโดนซาโดนห้าประตูต่อสองครับเละเป็นขี้ครับผม
เละ ตอนนี้
บอกเลยเลยว่าแมตช์นี้เนี่ยเละเป็นขี้นะครับ
สองลูกหนึ่งลูกจะไม่ว่าแต่อันนี้มัน
สามลูกเลยครับผม
สามลูกถ้าถ้าจะชนะก็ต้องสี่ลูก
ตามไม่ทันแล้วครับอือ
ถ้าตามทันก็
หือบอลเออเออโดนหกประตูต่อสอง วันหลุดอย่างนั้นยิงไม่เข้าก็แหมกนะครับโอ้ย
ไม่เหมือนดับมวยซะหน่อย อือหือหลุดหลุดเป็นที่ประตูประตูออกมาเล่นน่ะ ประตูประตูไม่มีมันยิงไม่เข้าอ่ะ ยิงไปไหนก็ไม่รู้กรรมการ
บอลที่ดูโซเลสครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับแฟนแฟนบาซ่าไอ้นี่ก็บาซ่านี่วะ คาริมเบเซม่าเออปั่นติดนะครับ
พี่ขอเล่นหน่อย
แป๊บหนึ่งนะครับผม ลูก้าโทนี่ ล็อกโดนประตูที่เจ็ดหรือเปล่าไม่โดนนะครับ อาซาส่งให้โซเลโซเลส่งให้เมสซี่เมสซี่เมสซี่ส่งติดนะครับ ยังไงยังไงต่อนะครับ อีคู อ่านยากจริงๆเลยโรนัลดินโญ่ ตอนนี้บอลนี้ที่ต่อเลสากระเบือยันเรือรบ
เจ็ดสองผมว่า
เออหือชนเสาครับ ยังมีดวงอะไรขนาดนี้ พี่บุฟฟอนแต่โดน
แต่ แต่เราก็แพ้นะ
แต่
ไม่แพ้นะ
แต่ก็แพ้หกประตูต่อสองนะครับ ไม่ น่าเสียดายจริงๆสำหรับทีมของน้องเขานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับ ไม่ใช่ ranking ranking นี่จะบ้าตาย ถ้าเดินเดินขนาดนี้นี่ผมขอออกให้ดีกว่า มา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแคสเกมในวันนี้นะครับผม แล้วสำหรับคลิปหน้ามันจะเป็นอะไรก็โปรดกดไลค์เพื่อติดตามด้วยครับผม